อาจารย์อย่าจัดหนักมากนะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดึงให้เขาไลฟ์ก่อนเดี๋ยว อาจารย์เล่นวงดุริยางค์ด้วยไหม
หนูหนูหนูเป็นศิษย์เก่า
อ๋อสวัสดีครับพวกเราตอนนี้อยู่กับสุรนารีนะครับทีมวงดุริยางค์กับท่านอาจารย์ที่สยามสแควร์วันเอออาจารย์ทักทายนะครับ อาจารย์พร้อมแค่ไหนเนี่ย
พร้อมแค่ไหนอันนี้ทดลองค่ะแม่แม่พร้อม
อ๋อแนะนำตัวหน่อยครับใครบ้างอ่ะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะครูทิพย์ค่ะจากสุรนารีวิทยาค่ะ
อ่า
ครูกัญญาสุดสายเนตรค่ะสุรนารีวิทยาค่ะค่ะรองสุพิชาโตแก้วค่ะสุรนารีวิทยา
อ่าครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สุรนารีไปกันเพียบเลยโหนักเรียนสวัสดีครับ ไปเที่ยวกันไหนบ้างวันนี้เอาไปเที่ยวไหนบ้าง
ไปสยามค่ะ
ไป ไปได้ไปโอเชียนเวิลด์เปล่า สนุกไหม
สนุกมาก
มาถึงกี่โมงจ๊ะ
คะ
มาถึงกี่โมง
ประมาณ บ่ายโมง
กี่โมงนะ
บ่ายโมง
ออกจากนู้นกี่โมง ออกจากนู้นเจ็ดโมงโอเคเรียบร้อยดีนะครับพวกเราพร้อมเปล่า เข้าเผามือหน่อยนะ อย่าโหดร้ายมากนะพวกเรา ฮะเอาต้องเต็มที่เหรอเออเอา น่ารักทุกคนมีเซอร์ไพรส์ด้วยอ่าพวกเราพร้อมอย่างพรุ่งนี้นะครับน้องๆวงดุริยางค์พร้อมยังสวัสดีผู้ผู้ชมหน่อย โอ้โหน่ารักทุกคนครับสุรนารี ท่านนี่อยู่ไหนอ่ะ โอเค โอ้กี่คนนะเนี่ยมากี่คนเนี่ย โอ้โห เอ้ยโอเคท่านนี่ say hello to your friend
สวัสดีครับ
โอเคท่านนี่มาต้อนรับน้องเพื่อนๆด้วยสวัสดีครับทุกคน นี่อาจารย์เหรอเนี่ย โอ้ครับเฮ้ยแล้วมีผู้ชายด้วยเหรอเนี่ย ฮะโรงเรียนหญิงโรงเรียนชายเนี่ย อ๋อราชสีมาโอ้โหนี่โรงเรียนนะฮะจัดหนักจัดเต็มโอ้สวัสดีครับราชสีมาสบายดีเปล่า
สวัสดีครับ
ราชสีมานี่ก็แชมป์โลกใช่ไหม เคยแชมป์โลกป่ะโอเคครับโอ้โห มากี่ร้อยคนเนี่ย โอเคครับพวกเราพร้อมนะทุกคนสนุกไหมครับสนุกไหมนี่อาจารย์หรือนักเรียนนี่ อาจารย์ใช่ไหมอาจารย์เนียนมากเลย สวัสดีครับทุกคน อันนี้จากไหนจ๊ะ คนกรุงเทพแล้วไม่ไปแฝงตัวอยู่กับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแซวเล่นโอ้ทำไมเยอะอย่างเงี้ย โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับนี่อยู่ไหนเนี่ย
คนจังมาอยู่กรุงเทพครับ
โอ้ครับโอ้คิว เอาเลยไปเดี๋ยวเย็นนี้ไปกินข้าวกันนะเดี๋ยวไปเจอ ดีครับตื่นเต้นไหมพวกเรา ซ้อมดีไหมเนี่ย อันนี้คนนี้ตีกลองเหรอครับคนนี้
อยู่ทูบาครับ
ทำไมฮะ
อยู่ทูบาครับ
อ๋อจุบาโอ้โหตัวใหญ่นะ โอเคโอ้เยอะมากขบวนยาวเลย ใช่อันนี้ are you excited
Uh, for what?
for your see your friends?
My friend?
Let's follow them. เดี๋ยวต้องไปตามครับน้องก่อน โอเคผมไปทุกคนได้ไหมเนี่ย ไปตอนนี้ let's go with them.
อ่าเราแฝงไปกับ ราชสีมาเลยใช่ไหมเนี่ย ซ้อมกี่เดือนละ
ซ้อมมาเดือนหนึ่งแล้วครับ
เดือนหนึ่งใช่ไหมพร้อมไหม
ก็ถือว่าค่อนข้าง
เห็นเห็นหุ่นนี่ก็กลัวแล้วคนเนี้ยเออ โอเค
ขึ้นรถไฟฟ้าไปกับน้องๆ
ไปเลยก็ได้ค่อยขึ้นไหมเนี่ย
เหมายังคะ
อะไรนะ
เหมายังเหมาโบกี้ยังจ่ายเงินให้น้องๆไหม
ไม่รู้เหมือนกันเขาจะจัดการเขาจัดการมั้ง ครับผม อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับไม่มี โอ้โห น่าตื่นเต้นมา ราชสีมา Marching Band ทำไมเสื้อสีเดียวกับสุรนารีเลยอ่ะ
ทำพร้อมกัน
ทำพร้อมกันเหรอ Okay, you hold the camera. But don't say anything, okay? You have a card อ่ะ You have a B T S card, did you?
No.
B T S card?
No.
Hold. Get, get it.
I have to buy something from Bonchon. สวัสดีครับ Oh, it's a frenzy.
And then you have a B T S card? You got it?
Yeah, yeah.
Okay. สวัสดีจ้า
I pick up something from Bonchon.
โอเค now.
Yeah.
โอเคสวัสดีจ้า เดี๋ยวขอตามน้องไปก่อนนะ เดี๋ยวตกรถสวัสดีจ้า โอเค น้องไปแล้ว เดี๋ยวขอไปส่งก่อนแป๊บนึงสวัสดีจ้า โอเค
Yeah, we go to Bonchon first.
โอเค see you โอเค ขอขอเข้าไปส่งน้องหน่อย ขอเข้าไปส่งหน่อยนะ เออ ยังไม่เดินยังไม่เดิน แล้วอาจารย์แล้วผู้ปกครองมาไงอ่ะผู้ปกครองไปไหนอ่ะ
ผู้ปกครองไปรอดูที่สนาม
อ๋อไปรอเลยแล้วนอนด้วยกันไหมหรือว่าแยกนอนครับ
แยกนอน
อ๋อ สนุกไหมพวกเรา สนุกยัง หิวข้าวเปล่า หิวข้าว ได้กินข้าวยังเนี่ย เฮ้ยยังไม่กินเลย
ข้าวเย็นรอไป
อ๋อข้าวกลางวันยังไม่ได้กิน ข้าวกลางวันกินยัง โอ้โหสนุกครับสนุกไหม มากรุงเทพบ่อยไหมครับ อ๋อมาบ่อยอยู่แล้วนะ นี่เล่นอะไรน้องคนนี้เล่นอะไรครับ เป็นอะไรนะ อ๋อไปโทนเหรอโอเค เราไปไหนรู้ไหมเนี่ย ได้ไปดูโอเชียนเวิลด์เปล่า สนุกไหมอันนี้เป็นหน่วยพยาบาลเหรอเนี่ย โอ้โห อ่าโอเค เราไปไหนเนี่ยไปบางหว้า สวัสดีอาจารย์ นี่อาจารย์ป่ะนี่ จะสอนวิชาอะไรครับ
ศิลปะค่ะ
โอเคสอนโรงเรียนด้วยเปล่า อ่า อันนี้เป็นครู ครูบงดุริยางค์ อันนี้อยู่สุรนารีครับอ่า สนุกไหมครับอาจารย์ เหนื่อยไหมเนี่ย เหมือนจับปูใส่กระด้งไหม
ไม่ไม่ไม่ค่ะน้องๆมีวินัยมาก
เก่งมากน้องๆคือน้องๆน้องๆวงดุริยางค์นี่เขาระเบียบวินัยเยอะอยู่แล้ว สองแถวเลยครับ ไปไหนมาบ้างจ๊ะ ไปเที่ยวไหนบ้าง เดินสยามสแควร์ ไปโอเชียนเวิลด์เปล่าชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
เคยชอบมากเลยเหรอเคยมาเที่ยวยังโอเชียนเวิลด์ยังเลยเล่นอะไรคนนี้เล่นอะไรครับ
เป็นฮอนค่ะ
เป็นฮอนคนนี้อะไร ซ้อมมากี่เดือนละ
เออ แค่ซ้อมมาเรื่อยๆซ้อมเก็บมาเรื่อยๆ
อ๋อซ้อมต่อเนื่องเลยโอเค ไหวไหมพร้อมไหม พร้อมแล้วโอ้ยกรุงเทพพร้อมไหม โอ้สุรารีก็สุดยอดเลยเนี่ย เคยไปประกวดไหมจ๊ะ ไม่เคยแข่ง อาจารย์เคยไปแข่งที่ไหนบ้างอ๋อ
ล่าล่าสุดก็แข่งที่ในในประเทศค่ะแต่
อ๋อโอเค ดีครับ สนุกนะพวกเรา คืนนี้พักผ่อนให้เต็มที่นะ แล้วพรุ่งนี้เช้าไปเที่ยวไหนไหมครับ
ไม่ค่ะก็เข้าเข้าไปที่
เตรียมเลยใช่ไหมโอเค ได้เลยครับ
เย้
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 อาจารย์ออกมาเช้าเลยครับเจ็ดโมงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะพวกเราพรุ่งนี้มาเป็นกำลังใจให้น้องๆนะ ไม่ต้องแบ่งจังหวัดเลยเชียร์ทั้งเชียร์ทั้งสี่ทีมเลยครับ ได้ครับได้ครับ
ลูกชายสั่งมาเลย
แล้วทำไมอาจารย์ใส่สีม่วงกันเนี่ย
อ๋อเป็นสีของดุริยางค์
อ๋อโอเคครับแล้วสีส้มเป็นสีจังหวัดเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อสีแสด โอเค
โอเคแม็กอาจจะแม็ก
มาเลยครับอาจารย์ รู้สึกว่าอาจารย์จะสนุกนักเรียนเนี่ย ใช่ไหม เหมือนเหมือนอาจารย์มานักศึกษาเลยอ่ะ แล้วนักเรียนดูแบบมีระเบียบมากเลย โอ้ ดีครับขอบคุณนะครับอาจารย์ แต่นักเรียนก็มีระเบียบดีนะ เหมือนกับวง วงโยนี่ก็ต้องมีระเบียบเนาะ โอเคครับ พรุ่งนี้มีมี secret เหรอ อ๋อผู้ปกครองมาด้วย พักไหนครับคืนนี้ อ๋อ ไปช้อปปิ้งเยอะๆนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจหน่อย ขอบคุณนะครับ อันนี้วงอะไร วงโยที่ไหน อ๋อที่มาเสื้อเหมือนกันไหมเนี่ย อ๋อโอเคอ่า
ขออนุญาตอีกรูปค่ะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวเราส่งน้องขึ้นรถไฟฟ้าก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวจะไปตามไปทีหลัง
ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปกินข้าวด้วย
อาจารย์ค่ะหนูขอหนูขออยากได้
ตกลงมาทั้งหมดกี่คนเนี่ยสองร้อยคนนะ
ท่านี้ท่านี้ หนึ่งอาร์ตอาร์ตอาร์ตหนึ่ง
เย้
เย้
อย่างที่บอกนะอาจารย์สนุกเป็นนักเรียนครับ
ได้
<laughs>
เราเข้าแถวเข้าแถว
โอเคอ้าวเดี๋ยวดูอย่าให้เด็กตกหล่นนะ โอเคครับเอาดูดีนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับเป็นไง
ผู้ว่าเจอกันอีกแล้ว
ได้ครับมา อ่าเดี๋ยวดูเด็ก
จะมีเซอร์ไพรส์อะไรน้องๆจากโคราชไหมคะ
ไม่มีเลยเดี๋ยวแวะไปหาเฉย เดี๋ยวดูให้เขาขึ้นให้เรียบร้อย อย่าเพิ่งไปนะเอาที่ไปไหนไปด้วยกันหรือเปล่า จ้ะ
สุรานารี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ครับ
ขอสักหนึ่งลูกครับ
อย่าตกรถนะเดี๋ยวตกรถ
หนึ่งสองสามไปครับ
ไปเร็วไปเร็วขึ้นรถก่อนบ๊ายบายเดี๋ยวตามไปนะไปก่อน เราส่งก่อน เดี๋ยวเราตามไปเพราะว่าเขาต้องพักผ่อน โอเคครับ แป๊บหนึ่งนะไปแป๊บเดียวนะเดี๋ยวขอส่งน้องก่อน ฝากด้วยนะครับพวกเราบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวไปกินข้าวด้วย สวัสดีครับ เออน่าสนุกครับ โอเคไปละเดี๋ยวเราไปกินข้าวเย็นเขา โอเคนะเดี๋ยวขอปิดไลฟ์ก่อนเดี๋ยวจะไปเจอตอนเย็นอีกทีนึงนะอ่ะตื่นเต้นนะแต่ที่บอกคุณครูตื่นเต้นกับนักเรียน เหมือนมาเที่ยวเลยครับดีครับพักผ่อนกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเชียร์กันนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนี้อีกทีนึงนะครับสวัสดีครับ